สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับวิดีโอนี้จะมาสอนหาเงินฟรีนะครับเข้าบัญชีของ Truemoneywallet เข้าบัญชีของ paypal แล้วก็เติมเงินมือถือนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับสนใจที่จะหาเงินเสริมเข้าบัญชีของ Truemoneywallet เข้าบัญชีของ paypal หรือจะเป็นการเติมเงินมือถือนะครับก็สามารถที่จะมาเล่นแอปนี้ได้นะครับไม่มีการลงทุนเพราะว่ามันเล่นฟรีนะครับที่สำคัญก็คือว่าสามารถใช้เล่นได้ทั้งระบบปฏิบัติการของ iOS แล้วก็ Android นะครับแต่ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันเล่นได้แค่ในมือถือนะครับไม่เล่นได้ไม่สามารถจะเล่นได้บนคอมพิวเตอร์นะครับทีนี้นะครับผมนะเพื่อนๆก็สามารถไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับลิงก์การดาวน์โหลดง่ายๆก็คืออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้หรือเพื่อนๆนะครับสามารถจะไปค้นหาได้นะครับที่ Play Store นะครับหรือ App Store ได้เหมือนกันนะครับพิมพ์คำว่า Catscene นะครับหรือ Catsine นั่นเองนะครับก็ใน iOS ก็ให้พิมพ์คำว่า BuzzMax นั่นเองนะครับอ่าอันนี้ก็ในของ Google Play Store นะครับก็ให้เราดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็กดเปิดแอปได้เลยนะครับอ่าผมได้รับการชำระเงินนะครับวันนี้นะครับเข้ามานะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดบิลการถอนเงินให้ดูนะครับและนี่นะครับก็คือบิลการถอนเงินนะครับที่ผมได้รับการชำระเงินนะครับเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเวลา เก้าโมงเช้าสามสิบหกนาทีนะครับจำนวนเงินอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับแอป Catscene นะครับยังจ่ายเงินจริงนะครับถ้าเพื่อนๆเล่นแอปนี้อยู่นะครับก็ถ้ามีคะแนนอีกนะก็ไปดูคะแนนของเรามีคะแนนเท่าไหร่สามารถถอนได้ขั้นต่ำหรือยังถ้าถอนได้รีบไปถอนกันเลยนะครับโอเคทุกคนนะเมื่อเราไปดูนะครับในส่วนของบิลการถอนเงินเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้ในของ Truemoneywallet นะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดดูว่าในประวัติการถอนเงินของแอปนี้นะครับมันตรงกันหรือเปล่าที่ผมได้รับมาเมื่อกี้หรือว่าผมหลอกลวงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันนะครับให้เรามากดที่เมนูถอนเงินนะครับโอเคนะครับจากนั้นก็ให้เรามาพิสูจน์อีกทีหนึ่งด้วยการที่มากดคำว่าการแลกของฉันเพื่อจะดูประวัติการถอนเงินนะครับคุณจะเห็นว่าวันที่สิบเก้ากันยายนขออภัยทุกคนวันที่สิบเก้าตุลาคมสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับมีบิลการถอนเงินเข้ามาจริงนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับทุกคนนะก็แอปนี้นะครับถอนเงินได้จริงไม่มีการลงทุนไม่ต้องเชิญเพื่อนคุณก็ถอนเงินได้นะครับโอเคถ้าคุณนะครับสนใจนะครับก็ไปโหลดเล่นกันได้สามารถถอนได้ทั้ง Truemoneywallet ตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทหรือหนึ่งบาท สองร้อยห้าสิบ บาท ห้าร้อย บาท หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทจนถึงห้าร้อย บาทนะครับไม่ต้องแนะนำเพื่อนแต่ถ้าคุณจะถอนเงินที่หนึ่งบาทคุณต้องแนะนำเพื่อนหนึ่งคนทุกวันนะครับ paypal ก็เหมือนกันนะครับไม่ต้องแนะนำเพื่อนก็ถอนได้นะครับ หนึ่งร้อย บาทกับสองร้อย บาทนะครับค่าโทรศัพท์ก็เหมือนกันนะครับห้าร้อย บาทกับ หนึ่งพัน บาทไม่ต้องแนะนำเพื่อนก็ถอนได้นะครับ โอเคทุกคนนะตอนนี้เราก็จะมาสอนหารายได้กันนะครับเมื่อเราดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ให้เราสมัครสมาชิกด้วย Facebook หรือ Gmail เลือกอันใดอันหนึ่งนะครับแล้วก็สมัครสมาชิกเสร็จเข้าสู่ระบบนะครับคุณจะมาแก้ไขโปรไฟล์ของคุณได้กดที่ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนรูปภาพของคุณได้เหมือนกันจะเปลี่ยนชื่อก็ได้เหมือนกันนะครับเลือกเพศก็ได้เหมือนกันวันเดือนปีเกิดประเทศไทยแนะนำให้เราให้เราเลือกประเทศไทยแล้วก็มาเชื่อมต่อกับเบอร์โทรศัพท์ของเราอีเมลของเรา Gmail ด้วยแล้วก็ Facebook ของเราเพื่อที่จะได้ป้องกันมีคนแฮ็กเข้ามานะครับ โอเคนะครับเมื่อเราจัดการเรียบร้อยแล้วเกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัวของเราแล้วนะครับทีนี้ให้เรานะครับมาที่คำว่า ใส่รหัสเชิญตรงนี้นะให้คุณนะครับใส่รหัสเชิญนะถ้าคุณมีของเพื่อนให้คุณใส่ของเพื่อนก่อนนะแต่ถ้าคุณไม่มีของใครของเพื่อนก็ไม่มีก็สามารถที่ใส่ของผมได้นะครับสาม แปด สี่ เจ็ด หก เก้า เก้าคุณก็คลิกเข้าไปแล้วก็ใส่คุณจะได้รับ แปดพัน คะแนนนะหรือเท่ากับสามบาทด้วยกันนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ใส่รหัสเชิญของผมนะครับ ต่อมานะครับให้เรามาที่หน้าหลักนะครับเพื่อที่เราจะสร้างรายได้แอปนี้นะครับเป็นการสร้างรายได้ด้วยการอ่านข่าวนั่นเองนะครับหรืออ่านบทความเนาะ ก็สมมติว่าผมเลือกข่าวของนิวชัยพลควรเมษานะครับก็จะมี การอ่านข่าวเข้าไปแล้วก็จะมีตรงนี้ทุกคนนะเป็นการตัวนับเวลานะว่าเราอ่านข่าวจริงหรือเปล่านั่นเองนะเราต้องอ่านหรือต้องดูต้องอยู่ในหน้านี้จนกว่ามันจะครบหนึ่งรอบด้วยกันถ้ามันครบหนึ่งรอบเราถึงจะรับรางวัลได้นั่นก็คือเป็นหีบสมบัติในภายในหีบสมบัติก็จะมีเหรียญนั่นเองนะซึ่งเราต้องการเหรียญเพื่อที่เราจะสะสมเหรียญเอาไว้ไปถอนเงินนั่นเองนะทุกๆ สองพันห้าร้อย เหรียญจะเท่ากับหนึ่งบาทนั่นเองนะทุกๆ สองแสนห้าหมื่น เหรียญจะเท่ากับหนึ่งร้อยบาทนั่นเองนะครับผมนั่นโดยที่เราไม่ต้องแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับผม โอเคทุกคนนะก็ให้เราอ่านไปเรื่อยๆนะจนกว่ามันจะหมดนะครับผม โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการอ่านเรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้รับมานะครับเป็นหีบสมบัติให้เรากดเลยนะ อ่าผมได้รับมาสามสิบสี่เหรียญด้วยกันนะครับอย่าลืมว่า สองพันห้าร้อย เหรียญจะเท่ากับหนึ่งบาทนะครับ ทีนี้นะครับเราก็มาหา รายได้เพิ่มเติมนะจากการกดที่ตรงนี้หรือจะกดที่ตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับผมกดที่ข้างบนมุมซ้ายมุมขวามือนะครับ อ่าก็จะเป็นการหารายได้นะจากการที่เราเช็คอินรายวันตรงนี้นะรับไปห้าสิบเหรียญด้วยกันหรือจะมาดูวิดีโอนะครับก็ได้รับไปอยู่ที่หนึ่งร้อยเหรียญนะต่อหนึ่งชั่วโมงมากดได้หนึ่งชั่วโมงต่อหนึ่งครั้งนะครับ ที่เหลือนะก็คือเป็นการหารายได้นะครับ จากการที่เราไปโพสต์แสดงความคิดเห็นนะครับ โพสต์ที่ไหนก็มาที่เมนูข่าวกดเข้าไปนะ ก็จะมีให้เราโพสต์แสดงความคิดเห็นตรงนี้ ถ้าโพสต์ของใครนะครับได้รับยอดไลค์หรือเป็นโพสต์ที่มีประสิทธิภาพนะ คุณก็จะมีโอกาสได้รับคะแนนได้เยอะนั่นเองนะครับ ต่อมาก็คือเป็นการรับโบนัสจากการทำแบบสำรวจหรือแบบสอบถามนะครับ ซึ่งได้รับสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ คะแนนด้วยกันนะครับ ต่อมาก็คือเป็นการหาคะแนนจากการที่เราแนะนำเพื่อนนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าแอปนี้นะเราจะสามารถที่จะหารายได้ได้ ด้วยการแนะนำเพื่อนก็ได้ ไม่แนะนำเพื่อนก็ได้ แต่ถ้าเราแนะนำเพื่อนเราจะได้รับคะแนนเยอะกว่า เร็วกว่า ถอนเงินได้เร็วกว่านะครับ แต่ถ้าเราไม่แนะนำเพื่อนเราจะได้คะแนนน้อยกว่า ก็คือมันช้ากว่าไม่ใช่น้อยหรอก ช้ากว่านั่นเองนะครับ เพราะว่าเราต้องหาคนเดียวนั่นเองนะ ถ้าเราแนะนำเพื่อนนะ เราจะได้รับเป็นค่าคอมมิชชั่นที่ทางระบบให้แก่เรามานั่นเองนะ แค่เพื่อนของเราเข้ามาอ่าน เราก็ได้รับเงิน เราก็ได้รับคะแนนเหมือนกันนะครับ ต่อมาก็คือเป็นการหาคะแนนจากการที่เราหมุนรับโชคนะ รับสูงสุดอยู่ที่ ห้าหมื่น แต้มด้วยกันนะ สามารถที่จะมากดได้วันละ สี่ ครั้งด้วยกันนะครับ ก็วันละ สี่ ครั้งด้วยกันเนาะ ก็แต่ละครั้งจะได้กดไป สี่ รอบ เอ้ย สิบ รอบด้วยกันนะครับ ที่เหลือก็คือนะครับเป็นการหาคะแนนนะจากการที่เราไปดาวน์โหลดแอปนะครับ ก็จะมี สาม อันนี้เราก็ไปเลือกได้ แอปในนี้ก็จะมีแอปหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นแอปเกมนะอ่าแอปเกมของอ่าแอปอะไรบ้าง มันจะมีเยอะนะแอปในนี้ อย่างเช่นที่ผมเปิดก็ได้เนาะ แป๊บหนึ่งทุกคนนะครับ โอเค ผมเปิดนะครับ อ่า อย่างเช่นนะครับ แอปนี้นะ มีชื่อว่า มีชื่อว่า มีชื่อว่าอะไร อ่า มีชื่อว่าแอป Play Bingo แอป Subscribe แอป State of Survival นะ Survival อะไรสักอย่างผมอ่านผิดต้องขออภัยเนาะ อ่า อันนี้ก็แอปเกม Point Bingo Bingo นะครับ อ่า เราก็เลือกนะ สมมติผมเลือกแอปนี้นะ ผมต้องไปดาวน์โหลดแอปนี้ก่อน แล้วก็เล่นจนถึงเลเวล ยี่สิบ นะครับ พอเราเล่นจนถึงเลเวล ยี่สิบ นะครับ เราก็จะรับคะแนนอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพันเจ็ดสิบหก คะแนนด้วยกันนะครับ อันนี้คือเป็นการหาคะแนนจากการที่เราไปดาวน์โหลดแอปนะครับ อ่า โอเค ถ้าเราอยากเชิญเพื่อนก็ให้เรามาที่คำว่าชวนเพื่อน แล้วก็กดที่คลิกที่นี่นะครับ แล้วก็คัดลอก แล้วก็ส่งให้เพื่อนนะครับ หรือจะแชร์ไปยัง ไลน์ ไปยังอื่นๆนะ ก็แล้วแต่เรานะครับ Facebook ก็ได้เหมือนกันนะครับ แชทก็ได้เหมือนกัน อย่าลืมนะ กดสำเนาด้วย แล้วก็คัดลอกรหัส แล้วก็ส่งให้กับเพื่อนของเราด้วยนะครับ โอเค ประมาณนี้ เมื่อเราได้รับคะแนนได้เยอะพอสมควรแล้ว เราก็มาดูคะแนนตรงนี้ได้ ว่าตรงนี้คือคะแนนสะสมของเรามีอยู่เท่าไหร่ ตรงนี้คือคะแนนรายวันของเราที่เราทำได้นะ แล้วก็กดคำว่าฉันนะ แล้วก็กดคำว่าถอนเงินนะครับ แล้วก็เราก็ไปถอนเงินได้เลยนะครับ ตรงนี้นะ อันนี้คือเป็นเสร็จสิ้นกระบวนการหาเงินฟรีจากแอปที่มีชื่อว่า c a s i สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจหาเงินฟรี สามารถดาวน์โหลดได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม ขอบคุณทุกคนที่รับชม ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ที่เป็นกำลังใจให้เสมอนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่รับชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ